คำว่าคนพาลมีคำจำกัดความว่าอย่างไรเป็นคนผิดศีลถือว่าคนพาลไหมนะพระพุทธเจ้าเอาพระพุทธเจ้าเป็น เครื่องตั้งก่อนนะครับ พวกเราเนี่ยคนพาลหมดเลยเพราะว่า ไปสำคัญมั่นหมายเอาของที่ไม่ใช่ตัวเราเนี่ย มาสำคัญผิดนะนึกว่าเป็นตัวเราคือกายนี้ใจนี้มันแสดงความไม่เที่ยงอยู่ชัดๆก็ไปตู่ว่ามันเที่ยงมันแสดงความ นะ ไม่ใช่ของเดิมไม่ใช่ตัวเดิมก็จะไป ตื้อจะไปทู่ซีนะดันทุรังทำให้มันเป็นตัวเดิมให้ได้เป็นตัวเดิมแบบที่น่าพอใจที่สุดด้วยอยู่ในวัยที่เหมาะที่สุดด้วยนี่อย่างนี้พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าเป็นคนพาลแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนพาลตามนัยยะ อื่นๆมันยังมีอยู่ยกตัวอย่างเช่น พระพุทธองค์เคยตรัสว่าคนพาลแท้เป็นพาลขนานแท้คือคนที่เลวนะเบียดเบียนคนอื่นแต่สำคัญตัวว่าเป็นคนดีเนี่ยพระพุทธองค์ตรัสเรียกว่าเป็นพาลขนานแท้นะนี่ก็แสดงว่าในของ ความเป็นคนพาลเนี่ยไม่ใช่มีอยู่แค่ความหมายเดียวนะมันขึ้นอยู่กับว่า เราเอาไปพูดกับใครถ้าพูดกับพระอรหันต์ด้วยกัน พระอรหันต์ก็จะบอกว่าเนี่ยพวกชอบกล่าวตู่ว่า กายนี้ใจนี้เป็นของตัวเองจะบังคับให้ได้อย่างใจเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าคนพาลแต่ถ้าหากพระพุทธเจ้ามาสอนปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปที่ยังหลงผิดหลงถูกกันได้อยู่นะท่านก็ตรัสว่าพาลชนหรือว่าพาลขนานแท้เนี่ยคือพวกที่ผิดศีลห้าอยู่ชัดๆทุศีลอยู่ชัดๆเบียดเบียนคนอื่น ด้วยความเห็นแก่ตัวอยู่ชัดๆแต่สำคัญว่าตัวเองเนี่ยใจดีมีนะเยอะนะประเภทที่แบบว่าไปเอาของของเขาด้วย ความสิทธิความสามารถจะเอาเปรียบชาวบ้านชาวเมืองนะแต่นึกว่าตัวเองเนี่ย ใจดีนึกว่าตัวเองเป็นคนดีมีนะมีเยอะนะไอ้ประเภทที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีอำนาจในการ จะ ปกครองหรือว่าในการบริหารบ้านเมืองอะไรต่างๆเนี่ยนะ คำด่าไม่เอาจะเอาแต่คำชมอะไรแบบนี้เนี่ย พวกนี้นานๆไปพอสะสมพอกพูนไปมันเข้าใจได้จริงๆว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีเนี่ยพระพุทธองค์ก็จะตรัสเรียกคนจำพวกนี้ว่าเป็นคนพาลขนาดแท้นะฮะอันนี้ไม่ได้จะพาดพิงถึงใครทั้งสิ้นแต่ เรื่องของอำนาจบริหารเนี่ยมันมีมาทุกยุคทุกสมัยแล้วก็คิดกันอย่างนี้จริงๆเมื่ออำนาจเข้า ครอบงำจิตใจนะนึกว่าตัวเองเนี่ยทำดีแล้วเป็นคนดีแล้วแล้วก็ให้ประโยชน์สุขกับคนอื่นทั้งๆที่ไปเบียดเบียนเอาของของคนอื่นเข้ามานะด้วยอำนาจหน้าที่ที่ตัวเองมีอยู่ในมือ